ไม่มีผู้แพ้ มีแต่ผู้ชนะ ทฤษฎีของการอยู่รอดในโลกของชีวิตบอกไว้ว่า ผู้ชนะคือผู้แข็งแรงที่สุด ผู้ที่แข็งแรงจะเอาตัวรอดได้ ผู้ที่อ่อนแอย่อมเป็นเหยื่อของผู้ที่แข็งแรงกว่า เป็นการกล่าวถึงการอยู่รอดในสังคม ผู้ที่อ่อนแอกว่ามักจะถูกผู้ที่แข็งแรงกว่ากลืนกิน ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่ามักจะครอบงำผู้ที่อ่อนแอ แม้ทฤษฎีนี้เป็นการพูดถึงกฎของธรรมชาติก็จริงอยู่ แม้ความเป็นจริงจะเป็นเช่นนั้น แต่ฉันกลับมีความคิดในอีกแง่มุมหนึ่งคือ สำหรับความคิดทัศนคติของเรานั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นดังว่า แม้ชีวิตเมื่ออยู่ในสังคมโลกจะต้องมีความสัมพันธ์ ต้องเกื้อหนุนกัน ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม แนวทางในการอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข ควรจะเป็นแนวทางที่ได้ทั้งคู่ ไม่ควรมีผู้แพ้ ควรมีแต่ผู้ชนะ ไม่เอาเปรียบกัน นั่นคือวินวินกันทั้งคู่ แบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดสำหรับชีวิตเลยล่ะ ทุกคนมีแต่ได้และไม่มีเสีย เป็นแนวทางในการประนีประนอมผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย เป็นการเกื้อหนุนจุนเจือกันและทำให้สังคมน่าอยู่ คือโตไปด้วยกัน ก้าวไปด้วยกัน เราจึงไม่จำเป็นต้องชนะโดยที่ต้องมีคนแพ้ การชนะที่ดีที่สุดคือการชนะได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องเหยียบบ่าใครเพื่อให้ปีนได้สูงกว่า ดังนั้นชนะโดยที่ไม่มีผู้แพ้ จะเป็นการชนะที่ดีที่สุด พยายามคิดและมีทัศนคติในแง่มุมที่ว่า ชีวิตทุกชีวิตมีความสัมพันธ์ที่ต้องเกื้อหนุนกัน ดังนั้นขอให้ชนะบนลู่ของการแข่งขันที่ก้าวไปด้วยกันจะดีกว่า ไม่มีผู้แพ้ มีแต่ผู้ชนะ จูงมือกันไป ช่วยเหลือกันไป ไม่มีการห้ำหั่นโดยใช้อำนาจของความแข็งแรงกว่า ไม่ทำให้ผู้อ่อนแอสยบราบคาบ ดังนั้นเมื่อเธออยู่ในฐานะที่อ่อนแอกว่า ก็ต้องขวนขวายให้เท่าเทียมกับคนที่แข็งแรงกว่า ให้รู้มากขึ้น ช่วยตนเองให้มากขึ้น เธอก็จะเท่าทัดเทียมกับเขา แต่เมื่อเธออยู่ในฐานะที่แข็งแรงกว่า เธอก็ต้องช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า ช่วยให้เขาเท่าเทียมกับเธอ ชีวิตก็จะมีแต่แรงหนุนจากการกระทำของเธอเอง ครอบครัวก็จะมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้า มีความรื่นรมย์ และอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อหนุน สังคมก็จะอบอุ่นปรองดองกัน เพราะว่าไม่มีผู้แพ้ มีแต่ผู้ชนะ A friend hears the song in my heart and sings it to me when my memory fails.